ยากที่สุดคือตอนตัดเล็บนี่แหละ เมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆนะ ตัดง่ายง่ายนั่งให้ตัดนอนให้ตัด
อืมอืม
พอโตขึ้นมานะ <laughs> เริ่มจะเป็นสาวแล้ว ไม่อยากจะให้ตัดแล้วเล็บนี่ ฮะ Nammon พอเริ่มจะเป็นสาวนี่ไม่ให้ตัดเลยนะเล็บนี่นะ หืม อะไร อะไร บ่นอะไร โอ้ยหัวแม่ เมื่อไหร่ผมจะมีสักที ตัดเล็บให้เสร็จก่อน จะเล่นค่อยเล่น มันเป็นจังไดก็การตัดเล็บนี่ Nammon มันเป็นจังได ภาษาตัดเล็บซื่อๆนี่แหม แม่ง ขาหน่อยๆนี่เบิ่งเด้อ คันแขวดิเอ้ยแผลบ่เซาจักเทื่อ
เหลืออีกสองนิ้ว
อีก2นิ้วอีก2นิ้ว อีก2นิ้วเนาะอีก2นิ้ว นั่งดีๆก่อน <laughs> ทำอะไรกับปากตัวเอง ทำอะไรกับปากตัวเอง
1 นิ้ว1 นิ้ว 1 นิ้ว
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
อย่านะ อย่านะ อย่านะ
อ่ะตบมือแปะแปะกันตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอย่างเงี้ยตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะไม่ใช่ให้แม่ตบมือตบมือแปะแปะตัวเองอะตบมือแปะแปะ
เอาตัดเสร็จแล้วตบมือแปะๆ แม่ต้องสอนหนูไม่ใช่หนูสอนแม่ Nammon
<laughs>
Nammon
ดูจับมือแม่ตบอืมอืม
ตบมือแป๊ะๆก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับกันเรา
สวัสดีค่ะ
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 โอ้ย ขวบหนึ่งเขาจนเว้าได้แล้ว อันนี้อีหยังกับบ่ฮู้
<laughs>
ฮะ
ไม่อยากพูด
เอ็ดเลดอยู่
ไม่อยากพูด
เอ็ดเลดอยู่
ไม่อยาก
เอ็ดเลดอยู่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  เอ็ดเลดอยู่ เอ็ดเลดอยู่เอ็ดเลดอยู่ เอ็ดเลดอยู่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  อย่ามางอนนะ อย่ามาอ้อนนะ อย่ามาอ้อนนะ ไหนจับปูดำยังไงลูก
จับปูดำก่อนจับปูดำขยำปูนา
จับปูดำ บ่เฮ็ดจักอย่างมื้อนี้
จับปูดำก็จับปูดำขยำปูนาจับปูม้าคว้าปูทะเลสนุกจริงเออละเลยนอนเปชะโอ
บ่จับบ่หยังเลย
ละเฮนอนปีหลับไป
ขี้คร้านแล้ว
ชะโอละเฮนอนปีหลับไป
เอ้ย ไปนอนไปลูกไปหนูตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วไปนอนไปลูกไป ไปเด้อไปนอนเด้อ เฮ็ดปานว่าเจ้าของเป็นปลาไหลเลย ฮะ นี่เป็นปลาไหลเผือกหรือยังไงเนี่ยฮะ หาวแล้วนะ เอา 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 ไปนอนไปลูกไป หนึ่ง สอง สาม งอแง
เนี่ย เนี่ย งอแงเลย
Nammon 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 จับแต่กระดุมพ่อนะ อย่าไปจับนมแม่นะ พ่อหวงนี่เนี่ย <laughs> อย่าจับทั่วทีปทั่วแดนนะ อย่าไปจับทั่วทีปทั่วแดนนะ เอดเลด เด็กเอดเลด เด็กเอดเลด ตาปื้อๆ ลอยๆ เป็น โอ้ย สิง่วงแล้ววะ แต่ว่าหังบ่อยากนอนนะ ห่วงเล่นอยู่ ไปเดี๋ยวนะ เอามือไปจิ้มใส่พัดลมหน่อยนะ